อวดดี อวดเก่ง อวดรู้ โรงเรียนบ้านโพ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสี่ กิจกรรมอวดดี โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ทั้งยังฝึกสมาธิให้แก่ผู้เรียน และร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมอวดเก่ง ด้านดนตรี โรงเรียนมีวงโปงลางและวงดุริยางค์ เพื่อส่งเสริมทักษะด้านดนตรี ให้นักเรียนที่มีความสามารถ มีการตั้งชุมนุมดนตรีนาฏศิลป์ เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ และเพื่อให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้านกีฬา โรงเรียนได้ร่วมการแข่งขัน วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล อายุไม่เกิน สิบสอง ปี มีทีมฟุตบอลของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาฟันดาบ เยาวชนแห่งชาติ และมีการจัดกีฬาสีภายใน เพื่อให้นักเรียนรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และห่างไกลจากยาเสพติด กิจกรรมอวดรู้ ด้านทักษะอาชีพ มีการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชไร้ดิน ผักปลอดสาร เพื่ออาหารกลางวัน และมีการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนก่ออิฐบล็อกด้วยตนเอง เพื่อนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตโรงเรียนได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น นำการจัดการเรียนการสอนแบบ Open Approach เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านการคิด เรียนรู้ด้วยตนเองได้ และมีวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์